เส้นทางเดินป่าสำหรับมือใหม่ในช่วงปลายฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมพบกับเส้นทางเดินง่ายที่คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และบรรยากาศสุดชิลที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่าการสำรวจป่าในช่วงเวลาเช่นนี้มันกลับน่าตื่นเต้นมากกว่าที่คิด เส้นทางเดินป่าในช่วงนี้คือโอกาสที่ดีให้คุณได้สัมผัสธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม หลังจากสายฝนที่โปรยปรายคุณจะได้ฟังเสียงดนตรีของน้ำไหลและเสียงร้องของนกอย่างใกล้ชิด พร้อมกับรับอากาศบริสุทธิ์ที่คุณจะหาได้ยากในเมืองใหญ่ ได้เป็นอย่างดีแต่จะมีเส้นทางไหนบ้างที่เหมาะกับผู้เริ่มต้น และให้ความสุขโดยไม่ทำให้เหนื่อยเกินไป มาดูกัน เส้นทางเดินป่ามือใหม่ในปลายฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางศึกษาธรรมชาติวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนักใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ เริ่มจากทางขึ้นวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระยะทางสั้นเพียง สอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการเดินบรรยากาศตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยร่มเงาของต้นไม้ และลำธารเล็กๆที่เหมาะกับการสังเกตนก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่คุณจะมีโอกาสพบเห็ดพันธุ์ต่างๆ รวมถึงดอกกระเจียวป่าสีขาวและตลอดถึงดอกหงเหินสีเหลืองกระทั่งในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนดอกพลองสีน้ำเงินจะบานสะพรั่งบนดอยสุเทพ ให้คุณได้ชื่นชมไฮไลท์อยู่ที่ปลายทางที่คุณจะได้มาเยือน วัดผาลาด วัด ดเก่าแก่ที่มีความสงบและเข้ากับธรรมชาติอันงดงาม เป็นการรวมกันระหว่างธรรมชาติ และวัฒนธรรมในรูปแบบที่ลงตัว ที่อยู่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ Facebook อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ปุย เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash dosutepui slash question mark locale เท่ากับ th underscore th เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยวจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับมือใหม่เส้นทางนี้ไม่ควรพลาดด้วยระยะทางประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร เดินง่าย และแฝงไปด้วยเสน่ห์ของป่าดิบเขาระดับล่างในช่วงปลายฤดูฝนคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศเขียวชอุ่มมีน้ำตกที่ไหลตลอดเส้นทางและชมทุ่งนาขั้นบันไดของชาวปกาเกิดนอกจากนี้ยังสามารถแวะพักดื่มกาแฟในหมู่บ้านแม่กลางหลวงเส้นทางนี้ยังสามารถสอนเราเกี่ยวกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสอดคล้อง ที่อยู่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ดอยขุนตาลจังหวัดลำพูน การพิชิตดอยขุนตาลในช่วงปลายฝนจะสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากเพราะนอกจากการได้สัมผัสอากาศเย็นสบายและหมอกเบาบางคุณยังสามารถนั่งรถไฟมาถึงจุดเริ่มต้นเดินเทรลสู่ยอดดอยได้ไฮไลท์จะอยู่ที่ลานสนยอสองซึ่งเป็นพื้นที่กว้างท่ามกลางต้นสนสัมผัสกับพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าตรู่พื้นที่นี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มที่เส้นทางทั้งหมดรวมจากสถานีรถไฟถึงจุดชมวิวจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร ที่อยู่ตำบลท่าปลาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หก สาม สี่ หนึ่ง Facebook อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash ดอยขุนตาล national park slash question mark locale เท่ากับ th underscore th เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาหัวนาคจังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคาระยะทางเพียง สองจุดหกหก กิโลเมตร เดินง่าย และมีความปลอดภัยตลอดทางคุณจะได้พบกับป้ายบอกเรื่องราวพันไม้ และประวัติศาสตร์ของป่าเขาที่มีอายุหลายล้านปีเสมือนคุณได้ย้อนอดีต ในช่วงสุดท้ายก่อนจะถึงศาลาเฮือนเบิงตะเวน คุณจะได้ชมวิวที่สวยงามท่ามกลางพื้นที่เกษตรกรรมและผืนป่าที่หลากหลาย ที่อยู่ ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม Facebook อุทยานแห่งชาติภูแลนคา เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash phulanka national park question mark locale เท่ากับ th underscore th เส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำฐานลอดน้อย ถ้ำฐานลอดใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีถ้ำที่น่าสนใจสองแห่งคือถ้ำฐานลอดน้อย และถ้ำฐานลอดใหญ่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร ที่ใช้เวลาเดินเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงามและน้ำที่เย็นสบายผลิตผลอย่างการมุ่งหมาย ให้ได้สำรวจธรรมชาติอย่างใกล้ชิดสาย ลุยสามารถเลือกที่จะเดินต่อไปอย่างถ้ำธารลอดใหญ่เพื่อชมความงดงามของโพรงเขาหินปูนมมือหมาที่มีการส่องแสงจากข้างบน ที่อยู่ ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด หนึ่ง Facebook อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash clone รัตนโกสินทร์ slash question mark locale เท่ากับ th underscore th เส้นทางเดินป่าน้ำตกโกรกอีกกอจังหวัดสระบุรี น้ำตกชั้นเจ็ดที่ต้องไม่พลาดในอำเภอแก่งคอย โดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูฝนที่น้ำไหลใสสะอาดและป่าเขียวชอุ่มเส้นทางมีระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร ที่ใช้เวลาเดินประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงมีทั้งทางราบ และทางชันเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยแต่ต้องการสัมผัสกับการผจญภัยแบบวันเดียวไฮไลท์อยู่ที่น้ำตกชั้นเจ็ดที่ถือว่าเป็นจุดแห่งความอลังการตามคำร่ำลือและเปิดให้เข้าชมเฉพาะในช่วงฤดูฝน เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้วจังหวัดนครนายก นับเป็นเส้นทางเดินป่าที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่สุด ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งอยู่เริ่มต้นจากสะพานแขวนที่เชื่อมระหว่างนครนายกและปราจีนบุรีเส้นทางที่มีความน่าสนใจเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ใกล้ชิด ทั้งเห็นกวางเดินหากิน และหลายสายพันธุ์ของพันไม้ที่น่าตื่นตาตื่นใจไฮไลท์อยู่ที่น้ำตกกองแก้วที่มีบรรยากาศสงบเอื้ออำนวยให้คุณได้พักผ่อนในธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่อยู่ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สอง เก้า Facebook อุทยานแห่งชาติเขา เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash เขาใหญ่ national park หนึ่งเก้าหกสอง slash question mark locale เท่ากับ th underscore th หุบเขาตีนไก่จังหวัดนครนายก เส้นทางที่แฝงไปด้วยความลับที่ควรลอง โดยเฉพาะในฤดูฝนน้ำตกที่เต็มไปด้วยชีวิตและสายน้ำที่ไหลพุ่งเป็นระเบียบ ในที่นี้คุณมีทางเลือกถึง สาม จุดเริ่มตั้งแต่น้ำตกสลัดใดที่ควรค่าแก่การพิชิต ซึ่งต้องเดินขึ้นนิดหน่อย แต่คุ้มค่าทุกก้าวที่ได้เห็นน้ำตกที่สวยงาม และผานางดำที่เดินง่าย ทั้งนี้คุณยังสามารถกางเต็นท์และพักแรมใกล้ๆกรุงเทพได้แบบไม่ต้องเดินทางไกลค่ะ เขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่ ถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของผู้ชื่นชอบการผจญภัยและธรรมชาติในช่วงปลายฤดูฝน ที่มีสูงกว่าระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตร เส้นทางศึกษาธรรมชาติยาว สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งจะพาคุณสนุกสนานไปกับป่าดิบชื้น และอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความสุขที่คุณจะได้สัมผัสดื่มด่ำกับบ่อน้ำใสศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณอธิษฐานเพื่อความโชคดีที่ยอดเขาหากขึ้นไปบนยอดแล้ว จะได้ชมวิวทะเลอันดามัน และแนวภูเขาหินปูนที่สวยงาม โดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นทั้งหมดนี้จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่เหนือคำบรรยาย ที่อยู่ ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ห้า หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ Facebook อุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตธารา หมู่เกาะพีพี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แฮนอฟเฟอร์เตอร์ ดอท เนชั่นแนลพาร์ค ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเดินป่า หรือเพียงแค่มองหาที่พักผ่อน ในช่วงฤดูฝนเส้นทางที่กล่าวมาเหล่านี้จะมอบประสบการณ์อันน่าจดจำในธรรมชาติที่คุณจะไม่เบื่อหน่ายเลยเมื่อถึงปลายฝนค่ะ หมายเหตุ ข้อมูลดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงกรุณาตรวจสอบอีกครั้งก่อนการเดินทาง